ครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้อยู่ผม ADBOY นะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Ark Survival อยู่ใน Genesis ภาค 2 ซึ่งเพิ่งมาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาไปดูกันครับว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะฮะ ADBOY นะครับตั้งชื่อ Survival นะครับ Ham on อยู่ไหนไอซีมีไฟฉันหาคุณไม่เจอเลย โผล่ที่ไหนวะ อุ้ยกระตุกนิดนึง
Oh man, that's really got you good.
โอ้ ยังดูดีอยู่เลย นะ
No worries, just
ไม่ต้องกังวล ไป
hang in there for a second.
อะไรเนี่ยใช้เวลาอีกไม่นาน จะโอ๊ย อยู่ไหนวะเนี่ย
Good news. Your armor kept you
คุณนิว มี ข่าวดี
mostly in one piece. So, quick update.
ไม่รู้อะไรนะ เหมือนกับเกาะเรา ยังโอเคอยู่อะไรประมาณนี้ครับ
This isn't a simulation. We're really on a ginormous spaceship.
โห ตอนนี้เราอยู่ไหนวะเนี่ย
And the ship's been taken over by...
อุ้ย หยี
Now what are you two little gnats up to?
มาเวิร์กอ๋อเป็นแบบเหมือนประมาณว่าไม่เคยมีใครผ่านมาที่นี่
Okay, time to get away from all these tentacles and prying eyes.
สักคน เลยนะครับแต่ว่ามันก็ มีหลายคนอยู่แหละ
This might feel a bit weird.
อ๋อน่าจะเรา เป็นคนแรกแล้วมั้ง เฮ้ย warp เอฟเฟกต์ warp จำได้เลยภาค Genesis ภาคเก่าครับ warp ไปไหน
So, how do the humans put it?
โอเค ครับ
I've got some good news and some bad news.
มาแล้วครับผม โอ้ ที่ไหนวะเนี่ยทำไมมัน
On the positive side,
สวยยังวะ
this colony ship is still operational.
สวยผิดมนุษย์มนา
Rockwell hasn't completely taken over its control systems yet.
เฮ้ยมีแถมชุดเทคให้เราด้วยเหรอ
Bad news is he's diligently working on doing just that.
โคตร เจ๋งว่ะ เฮ้ยกระรอกบินกระรอกบินตัวนี้ อยากได้นะครับ
We need to head to the nearest uplink pad and interface with the ship's various subsystems.
เดี๋ยว part นี้เดี๋ยวผมจะจับตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ
Through a virtualized representation of those control systems,
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยโอ้โห
we can challenge Rockwell's efforts.
โดโด โอ้ย อุ้ยเฮ้ยบินได้โอ้โห ไอ้นกเวน
If we're able to do that to enough of the subsystems, then we might weaken him enough to confront Rockwell himself, or whatever's left of him, on the ship's main bridge.
นะครับ อะไรแล้วโอ้โห ดูมันไล่จิกดิ เดี๋ยวเราไปหาที่ปลอดภัยก่อนนะครับ อาจจะต้องอัพเวลหน่อยนะครับ
Yeah.
นี่ item นะครับ อุ้ย หยิบได้เลยเหรอ หนักปะเนี่ย โอ้โหน้ำหนัก โอ้โหน้ำหนัก เรียบร้อยครับเฮ้ยขอโทษครับ กดออกหน้าจอ โอ้โห เอามาทำหอกอะไรวะเนี่ยน้ำหนักเยอะจัดนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปหาก่อนอื่นเนี่ยเราต้องสำรวจก่อนนะครับอู้หู โอ้ไดโนเสาร์ตัวใหม่ โอ้ โคตรเท่ครับ โอ้ โอ้โห สุดจัด แก๊สบอลยังอยู่ที่นี่ด้วยนะครับนู่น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 ไอตัวอ้วนๆอะทีม เดี๋ยวผมต้องหาพื้นที่สร้างบ้านก่อนนะ ที่นี่เราทำเป็นศูนย์บัญชาการของเราได้นะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป <laughs> มันมีอะไรเปล่าถ้าไม่มีอะไรผมทำเป็นศูนย์บัญชาการของผมนะเนี่ยตรงนี้เป็นหน้าบ้านเห็นปะ โอ้โหโอ้ยโอ้ยกระตุก เอ้าแล้วอยู่นั่นได้ไงเนี่ย นี่ไปไป โอ้โหได้นะเนี่ย ผมทำเป็นศูนย์บัญชาการผมได้นะเนี่ยเอาทำเป็นเล่นไป <laughs> ตรงนี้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 เดี๋ยวดูข้างหน้าหน่อยฮะ แจ่มจัดอะ ผมว่าทำได้เป็นศูนย์บัญชาการผม ผมตัดสินใจแล้วผมจะทำที่นี่เป็นฐานทัพของผม ก่อนอื่นเลย เดี๋ยว part นี้เราจะต้องไปล่าเจ้านี่กันครับ ไอตัวที่ผมบอกไอ้ตะกี้ไง ผมอยากได้มันต้นไม้อันนี้ผมจะไม่ตัดนะ มันสวย ต้องไปหาข้างล่าง หาไม้ข้างล่างนะครับ อึ๊บ ได้ปะ ยังไม่ได้ ชึบชึบชึบเอ้ยน้องน่ารักว่ะดูสิ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆอ่ะ น่ารักว่ะโอ้ ชื่อเมียววิงเหรอเมียวเมียววิงเมียวเมียว นะครับ ไม้ โอ้โหน้ำหนักลืมไปว่าผมเอา obsidian กับน้ำมันเนี่ยมาเยอะมากตะกี้ตอนเก็บระหว่างทางกับคิดเต้าอ่ะผมทิ้งไปเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปหาใหม่เอา อุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห โดนโจมตีไม่ทันตั้งตัว แมลงครับแมลง ไอชุดนี้มันใช้โจมตีได้ปะ ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว ชาร์จ พลังขึ้นเตา <laughs> ผมว่าไม่ได้แล้วมั้ง ชุดจะพังวะเนี่ย ไม่มีแถบการพังของชุดด้วยนะถือว่าดีอยู่ยังได้อยู่ เนี่ยโอ้โหผมโดนไล่มัน ตามมาอีกปะเนี่ย เป็น ไฟเบอร์หนังครับแล้วก็เป็นหิน เพราะฉะนั้นผมจะต้องหา หนังแกะ หรือว่าแกะไม่เอาแกะไม่ฆ่าแกะเป็นสัตว์แรผม จะไม่ฆ่ามัน ไม่มี damage ว่ะ ไม่มี damage จริงๆด้วย เฮ้ยรอก่อน <laughs> เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย ตีไม่โดนอ่ะ เลเวลมันก็สูงสูง ไม่มี damage อะ ผมต้องไปหาตัวอื่นที่แบบฆ่าได้ง่ายๆผมปรับ damage ของผมมาน้อยนะครับ ตกล่วง วิ่งเต่าครับวิ่งไล่ฟันต่อไม่เลื่อนวิ่งไล่ฟันต่อครับ ตีไป ตีไปตีไปตีไปจะตายแล้วครับจะตายแล้วจะตายแล้ว อีกนิดนึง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  โอ้ย โอเคครับโอ้โหกว่าจะได้หนัง ลำบากยากเย็น เราย่างเนี่ยครับไอตัวเนี้ยมันเอาไม่ออกอ่ะ มันบั๊กหรือไงไม่รู้ ผมไม่รู้วิธีฆ่ามันเลย แต่ตอนนี้หิวมาก หิวน้ำน้ำมีปะ มีโอ้สมบูรณ์ สมบูรณ์น้ำอ๋อนึกว่าน้ำปลอมอีก เก็บพวกนี้ก่อนครับของที่สำคัญสำคัญ คือชุดที่เราใส่อยู่ตอนนี้อ่ะมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้กัน damage ให้แต่มันแค่ทำให้เราบินได้แค่นั้นเลย ไม่มีสรรพคุณเลย เราต้องมาดูเลเวลมันก่อน เลเวล12โอเคเอาไปวัดไปวาได้ครับ เราจะได้ จับง่ายๆนะครับ ตีมันครับ ตีมันตีหัวมันนะครับ ตีมันตีมันตีมัน ตีมันสลบสลบเรียบร้อยครับสลบไปแล้ว เราทำการอัดเบอร์รี่ นะครับ ที่เหลือเราแค่รอเวลาครับ จังหวะนี้เราก็ แยกชิ้นเนื้อรอนะครับจะเนื้อจะได้เน่าเร็วๆนะครับ เรียบร้อยครับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่ขี่ของมันขาดไฟเบอร์หาไฟเบอร์แป๊บ เรียบร้อยได้ไฟเบอร์แล้ว โอเค ปะ เฮ้ยไอ R ข้างหน้าคืออะไรอะ R ข้างหน้าคืออะไร ชื่อมิน R พาราซอ พาราซอพาราซอวะอ่านไม่ถูกเหมือนกัน หมาอย่าดีดนะ เบอร์รี่จ๋าเบอร์รี่ดำครับขอเบอร์รี่ดำเยอะๆขอเบอร์รี่ดำเยอะๆเรียบร้อยเป็นเยอะเกิน โอ้โหน้อง แบบ status เพิ่มเร็วมาก ผมเอาแบบวิ่งครับ ครับแจ้งเตือนนะครับ โอเคไม่มีสิ่งอันตรายครับตัวไดโนเสาร์ตัวนี้เนี่ยครับสามารถแจ้งเตือนรอบๆได้นะครับว่ามีตัวอะไรอันตรายนะครับอยู่รอบๆนะครับ แต่ข้อเสียของมันคือมันเป็นสายพันธุ์ที่กระโดดไม่ได้นะครับเน้นวิ่งอย่างเดียวนะครับ ผมต้องหาทางขึ้นกลับไปที่บ้านของผมก่อน มีอะไร ให้ขึ้นปะ ซ้ายมีปะ โอ้โห ทางตันครับ งั้นเราทิ้งน้องไว้ตรงนี้ก่อนได้ปะเดี๋ยวค่อยลงมาเอา นะครับทิ้งน้องไว้ตรงนี้ก่อน นะครับเพราะบ้านอยู่นี้ไม่ไกลไม่ไกลครับ ไม่ต้องตามมาครับ โอเคครับมาถึง คฤหาสน์สุดหรูของเราเป็นที่เรียบร้อยครับ ใส่เบอร์รี่ดำเข้าไปครับ เหมือนเหล็กจะ drop ง่ายกว่าที่คิดนะครับนึกว่าเหล็กจะหายากกว่านี้ได้อีกนะครับ แต่ดูทรงแล้วเหล็กหาง่ายนะครับแต่น้ำหนักมันโคตรเยอะเลย น้ำหนักโคตรเยอะเลยนะ ครับลูกกระสุนได้เป็นพันเลยเนี่ย โอ้เหมือนเราอยู่นอกอวกาศ เฮ้ยจริงด้วยวะ ไอ้นั่นคือโลกเหรอหรืออะไรเนี่ย เป็นเหมือนดาวอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยว เหล็ก30ไม่น่าพอผมหาเหล็กรอไว้เลยนะครับ ผมต้องหาเหล็ก เอ้ยไม่ต้องละไปจับกันเลยครับทุกคน ได้เวลาไปจับน้องตุ่นปากเป็ดกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมที่ผมคิดนะวิธีที่ผมใช้นะ ผมว่าผมต้องทางกงเนี่ย ใช่ปะแล้วก็ดักมันเข้าไปเว้ย พอดักมันเข้าไปเหมือนกิฟฟินอะ เฮ้ยอะไรวะ คืออะไรอะ คืออะไรอะ เหมือนกับวิ่งเข้าสุญญากาศอะไรสักอย่างนะครับ วิ่งผ่านอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ยใจคอไม่ค่อยดีเลย ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง <laughs> คราวนี้ผมก็ทำการคราฟของเป็นที่เรียบร้อยนะครับอุปกรณ์สำหรับการจับน้อง นะครับทีนี้เราก็ตามหาน้องกันเลยดีกว่าครับอุ้ยเหมือนฟ้าเป็นใจอะกลางวันพอดีเลยนะครับไป ปกติแถวๆบ้านเรามันก็มีนะอะไรอะ ไอ้สีฟ้าๆคืออะไรอะ อยากไปเหยียบอยู่นะเดี๋ยวขอทำภารกิจของเราก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวไป โอ้ยแบบมันกว้างยังวะ ผมหาเอ้ยเจอแล้ว เจอน้องแล้วครับอยู่นี่อยู่นี่นี่นี่ เวลอะไร เวล16โอเคครับน่าจะจับน้องได้อยู่นะ เฮ้แล้วผมจะใช้อะไรล่อน้องวะ รอให้น้องเข้ากรงอ่ะ โอเคครับเราทำเจอ เฮ้ยน้องหนีอะไรวะ อ๋อ raptor ครับ น้องหนี raptor มาทางนี้ไปไหนแล้ว น้องเลเวลอะไร ไปไหนแล้วอะ หาไม่เจอละ คือตอนที่ไม่อยากจะจับนะเจอบ่อยๆนะฮะ ตอนที่จะจับอ่ะหาไม่เจอเลย นี่เวลอะไรเอ่ย ไปชิดเลย20จับได้ครับ เราจะทำการวางกับดักนะครับ เราทำการวางกับดัก เพื่อไม่ให้น้องหนี เดินเข้ามา เดินเข้ามาเอ้ยประตู น้องมันจะเข้าจูบปะ คิดว่าน้องเข้าจูบไหม แล้วก็ผมจะทำการซื้อ ไหนหุ่นอยู่นิ่งๆดิ เราจะคุยกับเธออยู่ จะ ซื้อดอกไม้นะครับ
Welcome to the Hexagon Exchange. Thanks, mate.
โอเคครับเราทำการซื้อที่เรียบร้อยครับ มาใส่ไว้ในตัว ทำการกดนะครับ น้องมาแล้ว น้องมาแล้ว น้องจะเข้ามาหาเราได้ไหม โอ้ย โอ้ย ไอ้หนุ่ม นี่มันขังตัวเองชัดๆโอ้ยโอ้ยเยอะเกิน ไม่รู้อะไรต่ออะไร ไม่ได้อ่ะ เราดูฮะเรารีบจังหวะนี้ครับซอยไป เฮ้ยน้องบินมาแล้วไปไหนแล้วอยู่นี่ เอ้าสรุปแล้วนะครับ สรุป เรียบร้อยครับมันสรุปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องใช้ไอ้นี่นะครับ พวกเองนี่มัน ลูกกระจอก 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 หลบไปพวกลูกกระจอก นี่ไอ้พวกโคบี้โคบี้คอมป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 ี้ หลบไป หายไป โอเคครับเรา ทำการจับน้องได้แล้วนะครับ ตอนนี้น้องสรุปแล้วครับอยู่ข้างๆนี้ เฮ้ น้องกินผลไม้นะฮะ คาดว่า เบอร์รี่นี่แหละ
Our missing crew called this duck-billed glider a Maewing.
เรียบร้อย จับน้องติดแล้วครับ
They genetically engineered it to be a wet nurse and surrogate parent for all kinds of baby animals.
เป็นไง อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Babies supposedly find their milk irresistible.
ตามมาตามมาน้อง เดี๋ยวขอทำลายหลักฐานทิ้งก่อนครับจะได้รู้ว่าไอ้กรงเนี่ยมันใช้งานไม่ได้นะครับ <laughs> ไอ้กรงเนี่ยมันใช้งานไม่ได้อย่าไปหาทำนะ ไหนน้องมายังไป กลับฐานทัพกันเถอะ เก็บอันนี้ก่อนครับผลไม้ ตัวนี้นะครับ คิดว่าน้องมันจะตามเราไปถึงปะ ไหน คิดว่าน้องจะตามเราไปถึงปะ เฮ้ยน้องมาดิ มาตามมา น้องมันต้องโหเราจะพามันขึ้นไปไงวะเนี่ย เราต้องพาไปที่ใกล้ที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้ ไหนไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ อ๋อนี่ไงครับวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว น้องวิ่งมาแล้ว ต้องพาน้องมาที่ใกล้ที่สุดนะครับคือ น่าเป็นบริเวณนี้นะฮะ พาน้องไปที่ริมแม่น้ำนะฮะ โอเคครับมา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  ตามมาหนู แทน พามาไว้ตรงนี้ ซึ่งไม่รู้มันคืออะไรตรงนี้ อ๋อเป็นเหมือนกับตรง quest ครับ เป็นเหมือน quest กับภาค Genesis ภาคเก่า ครับ
I found some harmless-looking sims in the Genesis filebase
เรามาดูกันดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้าง
that interface with the shipboard functions. They're the perfect way to sneak you into the mainframe, so you can retake control of this ship.
มี craft element ครับ แล้วก็กด E นะครับเพื่อโชว์ quest นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองก่อนจะจากไปเดี๋ยวเรามาลองเล่น quest กันอีกสักรอบแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมต้อง เก็บน้องยังไงวะ ต้องสร้างบอลปะต้อง craft บอลนะ แล้วบอลมันก็ต้องใช้ genetic นี่ เราจะพาน้องขึ้นไปยังไงนั่นแหละประเด็น Enable Baby เปิดใช้งาน Baby นะฮะ เราต้องให้น้องรอนี้ครับ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปเอา ที่ขี่ของน้องลงมานะครับ ไม่ไกลไม่ไกลครับ อยู่นี้ เฮ้ย ข้างล่างมีอีกเหรอเนี่ย ล่างฐานทัพเรามีฐานทัพอีกเหรอเนี่ย โอ้คิดจะสร้างฐานทัพ โอ้ยใครมาเยี่ยมบ้านวะน่ะ ตัวเบลเลอร์เลย โห เริ่ม เลย เอาเหล็กก่อนครับ เหล็กพร้อม ที่ขี่ล่ะทำไมจะไม่พร้อม อ้าวขาดอะไรวะ ไฟเบอร์ ไฟเบอร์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 ในตู้มีนี่หว่าจะวิ่งไปไหนวะเนี่ย <laughs> อ้ำอ้ำ เรียบร้อยครับทับที่ขี่ออกมาละ โอ้ยมันเหยียบ ที่ยังเยอะแยะไม่ไปเดิน เรียบร้อยในที่ขี่น้องมาแล้วครับเราจะพาน้องกลับบ้านครับภารกิจเรายังไม่จบนะครับเดี๋ยวเราต้องพาน้องกลับบ้านอีกนะครับ ไป น้องอยู่ตรงนั้นใช่ป่ะ นี่ น้องอยู่ตรงนี้ เฮ้ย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 อ๋อตกใจหมดนึกว่า raptor นะฮะ raptor นี่แย่เลยที่เนี่ยทำมาถึงน้องแล้วครับ ทำการอัพน้ำหนักน้องไปก่อนเลยนับขั้นแรกนะครับ พอน้องจะกลายเป็นเฮ้ยใส่ที่ขี่ให้แล้ว ครับ ลองดูดิ ปิ้วโอ้ยโอ้ย อุ้ย น้องเกาะอะไรได้ปะเนี่ยหรือว่าล่นอย่างเดียว ปิ้ว ไปแล้ว ไปแล้วล่นนะครับสายล่นนะครับ โหอีฮีดโอ้โหเบรก กระโดดได้แค่นี้ มันจะขึ้นไม่ถึงไหมเนี่ย เยว มันจะขึ้นไม่ถึงไหมอะ ทุกคนผมว่ามันขึ้นไปไม่ถึงอะ มันต้องหาวิธีแล้วแหละ เราต้องแบบต้องหาจุดร่อนครับ เพื่อจะดีดให้น้องขึ้นไปสูง แอว โอ้โห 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 บันเทิง เอาไงดี เอาไงให้น้องขึ้นไปยังไงดี คือแบบ ฝั่งซ้ายปะ ตรงนี้ได้ปะ ต้องรอนะครับไป หนึ่งนะครับรอแรงน้องก่อนดีกว่า รอแรงน้องก่อนครับ พร้อม พร้อมนะไอ้หนูไปเลยลูกพ่อ พิว โอ้ย โอ้ย ขึ้นข้างบนไงเนี่ย หาทางขึ้นไม่ได้ครับ ชุบแล้ว หาทางขึ้นหาทางขึ้น ภารกิจหาทางขึ้นฮึบ น้องมันตัวหนักจังวะ นี่ทางขึ้น ทางเข้าบ้านยัง เฮ้ย ทางเข้าบ้านก็อยู่สูงอยู่เด้ โอ้ยติด โอ้ย ขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจ ชิว ชิวนี่ เฮ้ย อีกนิดนึง อีกนิดนึง ขึ้นไป อย่าตกมาอย่าตกลงมาอ๋อเดี๋ยวต้องฝึกควบคุมน้องอีกหน่อยนึง โอเค ถ้ากัดคลิกขวาครับ คลิกซ้ายจะเป็นกัดครับคลิกขวาจะเป็นกระโดดทับนะครับคล้ายๆซูโม่นะครับ กด C ไม่มีผลนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อ ต้องชาร์จปะโท กด spacebar ค้างเพื่อชาร์จบินได้ โอ้ no ทำไมไม่บอกเลยหนู โอ้ไปแล้วโอ้กลับขึ้นมารอดไหมโอเครอด บินครับบินผ่านบ้านบินผ่านบ้านบินผ่านบ้าน โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ เหมือนได้ของเล่นใหม่ <laughs> โอ้ยกระตุก frame rate ตก map มันกว้างมากทุกคน เบรก โอเคครับ EP นี้ก็จบไปเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับเดี๋ยวจะเริ่มสร้างบ้านอะไรเสร็จแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบาย